ที่มากกว่า พี พี วี ต้องคันนี้เลยครับ Next Gen Everest Wildtrak ครับ กับค่าตัว หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ กับการตกแต่งแบบจัดเต็มนะครับ คันนี้เรามีการเปลี่ยนกระจังด้านหน้านะครับ เป็นฟอนต์ FORD นะครับ แล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี สีเหลืองนะครับ เพื่อบ่งบอก ดี เอ็น เอ ความเป็นอเมริกันนะครับ คันนี้มาในรูปแบบของไฟหน้านะครับ ที่เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ มีการ calibrate ชั่งน้ำหนักตัวรถเอง ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไฟที่ฉลาดที่สุด ไม่แยงตาผู้สัญจรบนถนนนะครับ ถือว่าฉลาดสุดๆที่ Ford ให้มานะครับ เรามีการเปลี่ยนตัวล้อแม็กนะครับแบรนด์ Vampire นะครับต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับแล้วก็ราคาดีนะครับตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนยางให้เป็น Toyo Tire อาร์ ที นะครับตัวนี้เป็นยางยอดนิยมเหมือนกันนะครับสเปคของยาง สองเจ็ดห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับจับยัดเข้าไปในตัว Next Gen Everest Wildtrak ต้องบอกว่าคันนี้นะครับลงตัวสุดๆ สีรอบตัวรถของเขานะครับเป็นสีขาวมุกนะครับตัดสลับสีหลังคา หลังคาเนี่ยผมทำการ wrap สติกเกอร์นะครับ wrap ไปตัวยันราวหลังคาเลยนะครับ wrap เก็บสีต่างๆ ครึ่งคันเนี่ยเป็นดำเงาเลยนะครับสีตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวต้องบอกว่าขาวตัดสลับดำรถมันดูใหม่นะครับด้านไฟท้ายนะครับมาในรูปแบบไฟท้าย แอล อี ดี Tailing Light นะครับไฟท้ายยอดนิยมเป็น signature ของตัว Next Gen Everest นะครับตัวนี้ก็จัดเข้าไปในตัว Next Gen Everest Wildtrak นะครับทำได้ดีนะครับรุ่นนี้มาในรูปแบบกล้องรอบคันนะครับเป็นกล้อง สามหกศูนย์ นะครับต้องกล้องตัวนี้ต้องบอกว่ามีความฉลาดที่สุดนะครับ Ford จับยัดให้มาพร้อมกับภายในที่มีจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ ฟังก์ชันการขับขี่แบบครบครันแบบนี้นะครับ ดี เอ็น เอ ตัวนี้ต้องบอกว่ามากกว่าคำว่า พี พี วี ต้องคันนี้จริง ๆ นะครับ Next Gen Everest Wildtrak นะครับ กับแคมเปญดี ๆ นะครับ ท่านไหนสนใจคลิกหน้าโปรไฟล์ฟรีชุดแต่งตามคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้ใครทักเข้ามาเห็นนะครับ ถือว่าท่านโชคดีมากนะครับ แคมเปญดีดอกเบี้ยดีฟรีชุดแต่งนะครับ บริการส่งมอบถึงที่นะครับ คลิกมาเลยครับหน้าโปรไฟล์ สวัสดีครับ